เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าเรียงท่านผู้ฟังครับเรื่องของการเตรียมเสนอนโยบายโรงเรียนชนะนะครับเพื่อเยียวยาด้านการศึกษาหลังจากที่โควิดเนี่ยส่งผลต่อสภาวะการเรียนรู้ที่ถดถอยลงไปนะครับพูดคุยกับคุณภูมิศรัณย์ทองเลี่ยมนาคผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์สถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับในช่วงเล่าเรียงครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังนะครับเราจะมอบกระปุกออมสินต่อยอดการออมจากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกด้วยการส่งคำตอบของท่านนะครับผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับ ท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับมอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตของธนาคารนะครับเมื่อสั่ง Grab Food รับส่วนลด60 บาทซึ่งความพิเศษที่ว่านี้นะครับจะมีไปจนถึงวันที่31มีนาคมนี้หรือจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะครับตัวอีกครั้งหนึ่งธนาคารออมสินครับมอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตของธนาคารออมสินนะครับเมื่อสั่ง Grab Food จะได้รับส่วนลด60 บาทความพิเศษนี้จะมีไปจนถึงวันที่31มีนาคมนี้นะครับหรือจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามนะครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินมอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตของธนาคารนะครับเมื่อสั่ง Grab Food จะได้รับส่วนลด60 บาทแล้วก็คำถามคือความพิเศษที่ว่านี้เนี่ยจะมีไปจนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพ.ศ.อะไรนะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับธนาคารออมสินแจ้งว่าได้อนุมัติสินเชื่อโครงการสินเชื่อเสริมพลังฐานรากและโอนเงินเข้าบัญชีผู้กู้ไปแล้วกว่า 440,000 รายด้วยกันนะครับจำนวนเงินที่ให้กู้กว่า 11,500 ล้านบาท ในจำนวนนี้เป็นลูกค้าสินเชื่อเสริมพลังฐานรากกว่า 300,000 รายนะครับให้กู้สูงสุดรายละ 50,000 บาทและก็เป็นลูกค้าสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหรือสินเชื่อฉุกเฉินจำนวน 140,000 รายนะครับให้กู้รายละ 10,000 บาท ธนาคารก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่ามาตรการสินเชื่อของธนาคารในครั้งนี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนลงได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับและยังช่วยขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจต่อไปได้ธนาคารออมสินขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ยื่นกู้ขอสินเชื่อและขออภัยผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับขอแนะนำช่องทางออนไลน์ในการติดต่อสื่อสารเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยลดการเดินทางออกจากบ้านนะครับในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ผ่านทางช่องทางต่างๆดังนี้นะครับช่องทางที่1คือแอปพลิเคชันครับแอปพลิเคชัน LINE เครื่องหมาย at sign แล้วตามด้วย MRTA นะครับ MRTA Contact Center สะกดตรงตัวนะครับช่องทางที่2ครับ Facebook Fanpage การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับช่องทางที่3ก็เป็น Live Chat กับเจ้าหน้าที่ของรฟม.ผ่านทางเว็บไซต์ www.mrta.co.th ช่องทางที่4เป็นอีเมลนะครับ pr@mrta.co.th และก็ call center นะครับของรฟม.หมายเลขโทรศัพท์ 027164044 นะครับ 027164044 ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank นะครับได้ติดตามสถานการณ์รัฐประหารในเมียนมาอย่างใกล้ชิดนะครับและพบว่ายังไม่มีลูกค้าของ Exim Bank ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดเนื่องจากผู้ประกอบการของไทย ที่เข้าไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคส่วนใหญ่ที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศของเมียนมานะครับนอกจากนี้ครับ Exim Bank ยังมีบริการประกันการส่งออกคุ้มครองความเสี่ยงแก่ผู้ส่งออกไทยจากการไม่ได้รับการชำระ ไม่ได้รับเงินค่าสินค้าจากผู้ซื้อหรือว่าธนาคารผู้ซื้อในต่างประเทศนะครับทั้งจากสาเหตุทางการค้าและการเมือง รวมทั้งบริการประกันความเสี่ยงการลงทุนหรือว่า Investment Insurance นะครับคุ้มครองความเสี่ยงทางการเมืองกรณีโครงการลงทุนได้รับความเสียหายจากการดำเนินนโยบายกฎระเบียบหรือการดำเนินการใดๆของรัฐบาลในประเทศที่เข้าไปลงทุนนะครับจนมีผลกระทบในทางลบต่อโครงการและความสามารถในการชำระคืนเงินกู้ของนักลงทุนด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าเรียงครับเรื่องของการเตรียมเสนอนโยบายที่เรียกว่าโรงเรียนชนะเพื่อเป็นการเยียวยาด้านการศึกษานะครับหลังจากที่โควิดเนี่ยส่งผลต่อสภาวะการเรียนรู้ของนักเรียนจนเกิดความถดถอยนะครับพูดคุยกับคุณภูมิศรัณย์ ทองเลี่ยมนาคผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์สถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณภูมิศรัณย์ครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับสวัสดีครับผู้
ครับ
ฟังทางบ้านครับ
หลักการเป็นยังไงฮะโรงเรียนชนะเนี่ยฮะ
อ๋ออันนี้ก็คือเป็น concept ที่เราพยายามคิดว่า เรามีไทยชนะใช่ไหมครับมีหมอชนะมีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ลองเล่นคำดูว่าถ้าจะให้เป็นโรงเรียนชนะบ้างเนี่ยจะเป็นยังไงโดยหลักก็คือก็เป็นการเตรียมตัวในทางภาคการศึกษาครับเพื่อที่จะรองรับการเปิดภาคเรียนครั้งใหม่หลังจากที่หยุดไปประมาณ1
ครับ อืม
เดือน
ครับ
เพื่อว่าเมื่อเด็กเขากลับมาเรียนหลังจากที่ผ่านการปิดมาระยะเวลานานแล้วเนี่ย เขาก็จะสามารถที่จะ ความรู้ที่อาจจะหายไปหรือว่า เรื่องของสุขภาพอนามัยเรื่องของจิตใจต่างๆความพร้อมเนี่ยทำยังไงเพื่อให้เด็กเนี่ยเมื่อกลับเข้าสู่โรงเรียนแล้วก็มีความพร้อมทั้งเรื่องของวิชาการเรื่องความรู้เรื่องสุขภาพเรื่องความพร้อมด้านต่างๆให้มากที่สุดแล้วก็เป็นการปรับตัวเพื่อเข้ากับสถานการณ์ของโควิดด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ครับผม
ครับอันนี้เป็นหลักการแล้วก็เราจะทำยังไงครับวิธีการดำเนินการเนี่ย
ก็คือที่เรา มองไว้นะครับเราก็มองว่าปัญหาหนึ่งที่อาจจะพูดกันน้อยในช่วงที่ผ่านมาก็คือ
ครับ
เรื่องของความรู้ที่หายไปของเด็กในช่วงที่เขาต้อง ถูกโรงเรียนถูกปิดนะครับในช่วงประมาณ1เดือนหรือว่าถ้าเกิดว่าดูตั้งแต่รอบแรกก็อาจจะตั้ง2เดือนกว่าอะไรเงี้ยครับก็คือเวลาการเรียนของเขาเนี่ยก็จะน้อยกว่าในช่วงเวลาปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเด็กหลายคนเนี่ยก็ไม่ได้มีการเข้าถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตหรือว่าจะมีความเหลื่อมล้ำของ
อืม ครับ
เรื่องของการเรียน ในช่วงที่ต้องถูกปิดเรียนเนี่ยค่อนข้างมากในระหว่างเด็กกลุ่มต่างๆทั้งเด็กที่มีฐานะเด็กยากจนเด็กในเมืองเด็กในชนบทหรือว่าถ้าดูในข่าวเด็กบางคนก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตต้องไปนั่งเรียนกลางแดดอะไรเงี้ยครับหรือบางคนไม่มีคอมพิวเตอร์อะไรด้วยซ้ำไปนะครับเมื่อเขากลับมาสู่ระบบโรงเรียนแล้วเนี่ย
อืม ฮะ
สิ่งหนึ่งที่ทางโรงเรียนหรือว่าทางครูควรจะทำเนี่ยก็คือการดูว่าความรู้เขาณตอนที่กลับมาแล้วเนี่ยอยู่ในระดับไหน
ครับ
แต่ว่าแต่ละคนก็จะมีความรู้ที่ไม่เท่ากันนะครับ บางคนเนี่ยก็อาจจะ ต้องการการเสริมความรู้ในด้านต่างๆในช่วงที่เขาขาดไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยครูจะต้องสามารถที่จะคอยตรวจสอบได้ว่านักเรียนตนเองเนี่ยมีระดับความรู้ระดับทักษะเนี่ยที่หายไปมากน้อยแค่ไหนแล้วก็พยายามที่จะหามาตรการต่างๆในการทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะกลับคืนทักษะหรือว่ามีความรู้ที่หายไปเนี่ยกลับคืนมาได้ครับจริงๆก็มีงานวิจัยค่อนข้างเยอะว่าในช่วงที่เด็กเขาต้องเผชิญกับภาวะของโควิดที่ต้องอยู่บ้านนานๆเนี่ยมันก็ทำให้ความรู้ต่างๆเขาหายไปเยอะอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาพบว่าความรู้ของคณิตศาสตร์เนี่ยก็หายไปถึง
ครับ อืม
50% นะ
ครับ
หรือว่าความรู้ด้านการอ่านก็หายไปสัก 20% อันนี้ไม่รวมถึงเรื่องของจิตใจเรื่องของ ความเข้มแข็งของสุขภาพจิตหรือว่าแม้แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กก็จะมีเรื่องของความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กต่างๆที่อาจจะขาดหายไปช่วงที่เขาต้องอยู่บ้านอย่างนี้ครับ
ครับ
อันนี้คือเราก็พยายามเสนอวิธีต่างๆในการที่จะช่วยให้เด็กเนี่ยเขาสามารถที่จะปรับตัวเพื่อกลับเข้าสู่สภาวะโรงเรียนปกติได้ครับ
อืมครับยากไหมฮะ
ก็ยากเหมือนกันครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับหลายๆอย่างเช่นครูก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะจริงๆแล้วเพราะว่าแค่สอนเด็กแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันในห้องเดียวกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องเป็นทักษะที่ค่อนข้างสูงพอสมควรที่จะสามารถที่จะ
นั่นน่ะสิ กับ อืม
สอนเนื้อหาที่ต่างๆกันได้แต่ว่าเราก็พยายามหาแนวคิดว่าที่อื่นๆเขาทำกันยังไงบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการ
อืม
สอนเสริมในช่วงตอนเย็น นะครับ หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าในช่วงวันหยุดหรือว่าบางประเทศเนี่ยก็จะใช้ติวเตอร์ หาครูพิเศษมาช่วย สอนในเนื้อหาส่วนที่เด็กเขาทำไม่ได้นะครับหรือถ้าเป็นประเทศกลุ่มกำลังพัฒนาหน่อยเช่นประเทศทางอินเดียปากีสถานเอเชียใต้หรือแอฟริกาเนี่ยเขาอาจจะใช้บทบาทของชุมชนบทบาทของอาสาสมัครในชุมชน
ครับ
พี่น้องคนที่จบการศึกษาไปแล้วอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมาช่วยสอนในเรื่องง่ายๆได้เช่นเรื่องของการอ่านเรื่องของคณิตศาสตร์พื้นฐานอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็ที่จะสามารถพอสอนเด็กๆในชุมชนให้เขา มีความรู้แล้วก็กลับไปเรียนได้
ครับ ครับและอย่างของเรานี่ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องกระจายไปสู่ในหมวดย่อยเลยไหมฮะหมายถึงว่าโรงเรียนขนาดเล็กเลยหรือเปล่าหรือว่าเอาเฉพาะที่จำเป็นหรือยังไงครับ
อ๋อจริงๆถ้าเกิดทำได้ก็ควรจะท
ควรจะทำ
<laughs> ำไปทุกระดับครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าพูดไปเรื่องโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยครูเขาจะมีความชำนาญในเรื่องนี้อยู่
<laughs> อืม
เพราะโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยเขาจะเรียนในหลายชั้น
ครับ
ด้วยกันเป็นเรียนแบบคละชั้นอยู่แล้ว เช่นเด็กป.2
อ๋อ
ป.3 หรือว่าป.5 เนี่ยก็อาจจะอยู่ในห้องเดียวกันก็มีเหมือนกัน
อ๋ออันนั้นเล็กมากนะฮะโรงเรียนอย่างนั้นเล็กมาก
ใช่ใช่เล็กมากครับครูก็จะมีทักษะในการสอนที่จะคละชั้น
อืม ครับ
ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เนี่ยก็อาจจะยากหน่อยแต่ต้องใช้กลไกของการติวเตอร์หรือว่าสอนเสริมตาม
อ๋อ
เนื้อหาอย่างนี้ที่หายไปนะครับ
ครับ ครับอันนี้เราตัดประเด็นเรื่องความพร้อมของเด็กหมายถึงว่าเด็กเด็กที่อยู่ในชั้นเรียนปกติออกใช่ไหมฮะ
จริงๆก็คือเด็กที่อยู่ในชั้นเรียนปกติครับ
ครับ
หมายถึง ก็คือพอหลังจากช่วงที่หยุดยาวแล้วเนี่ยแล้วเด็กทุกคนก็กลับมาอยู่ในชั้นเรียนปกติแล้ว ก็คือเป็นการสอนเสริมในช่วงนี้
อ๋อครับ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าถ้าเป็นโรงเรียนในต่างจังหวัดผมกำลังหลับตานึกอย่างนี้ว่าบางจังหวัดเนี่ย ถ้าเป็นโรงเรียนของรัฐในชั้นประถมเนี่ยบางทีห้องหนึ่งมีอยู่10คน15คนอะไรประมาณนี้มันน่าจะเป็นโอกาสที่ทำความเข้าใจกันไม่ยากไหมครับคุณภูมิศรัณย์ฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับถ้าเกิดว่าห้องเรียนขนาดเล็กก็จะได้เปรียบในแง่ว่าครูก็จะ รู้จักเด็กได้ง่ายแล้วจะรู้ว่าความรู้เขาเนี่ยอยู่ในระดับไหน
ครับ
ตรงไหนที่หายไปหรือว่ารู้ครอบครัวแหละว่าเด็กคนนี้
อ่าอ่าใช่ใช่ ใช่ใช่
บ้านเขาน่าจะมีทรัพยากรแบบนี้อันนี้พ่อแม่เขาเป็นใคร
ครับ
น่าจะสอนได้คนนี้น่าจะห่วงหน่อยอะไรเงี้ยครูน่าจะติดตามได้นะครับแต่ว่าจริงๆเราก็ต้องมีเครื่องมือให้กับครูด้วยเหมือนกัน ในเรื่องของการ คล้ายๆว่าวัดพัฒนาการของเด็กครับอย่างเช่น ครูเขาจะรู้ว่าถ้าเป็นเด็กอย่างเช่นเด็กอนุบาลหรือว่าเด็กป.1 เนี่ยจะต้องอ่านคำอะไรได้
อืม
จะต้องทำบวกลบได้แค่ไหนได้กี่หลักอะไรเงี้ยอยู่ป.5 ต้องรู้เรื่องอะไรครนอรมหรือเปล่าหรือ
อืม
ต้องสามารถคูณได้แม่สูตรคูณได้แค่ไหนหรืออ่านคำไหนได้ซึ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ครูเนี่ย
ครับ
ต้องให้ความใส่ใจในเรื่องนี้ในสถานการณ์ที่เป็นพิเศษแบบตอนนี้ครับ
ครับ ครับคือก็ต้องดูว่าเด็กของตัวเองเนี่ยคนไหนที่มีความพร้อมพูดง่ายว่าจัดระดับได้ไหมคุณหมอตัน
ใช่ใช่ใช่จริงๆถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยครับ
ว่าใคร
เขาจะมีโครงการของที่เป็นอาสาสมัครไปในหมู่บ้านเนี่ยครับ
ครับ
มันจะชื่อว่า Teach at the right level นะครับก็คือ
อืม
สอนใน ระดับที่ตรงกับเด็ก เพราะว่าเด็กแต่ละคนนี่จะมีความรู้ที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นคนที่สอนหรือว่าอาสาสมัครเนี่ยเขาจะต้องมีความสามารถที่จะสอนได้ในทุกระดับแล้วก็
ใช่ ครับ
สามารถที่จะช่วย ทำให้เด็กเขา สามารถที่จะเรียนทันกับเพื่อนได้มีความรู้พื้นฐานในระดับที่พอๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเด็กเขาสมมุติความรู้เขาน้อยกว่าเพื่อนหรือว่า
อ๋อ
อะไรเงี้ยพอเลื่อนชั้นไปอีกระดับหนึ่งโดยเฉพาะไม่มีการสอบด้วยในเทอมนี้เนี่ยครับ
ครับ
นโยบายคือไม่ต้องมีการสอบปลายภาคก็คือทุกคนก็เลื่อนชั้นอัตโนมัติอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเลื่อนไปอ่ะความรู้เขาก็ไม่ได้มีความรู้พื้นฐาน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเลื่อนขึ้นไปแล้วต้องไปเรียนเนื้อหาที่ยากขึ้นอ่ะ มันก็จะเป็น ปัญหาในเรื่องการเรียนพอสมควรเพราะว่าในเมื่อไม่มีพื้นฐานเนี่ย
ครับ
พอไปเจอเนื้อหาที่มันยากขึ้นหรือว่าจะทำให้เขาท้อใจหรือว่ามีทัศนคติที่ไม่ดีต่อวิชานั้นเลย ง่ายๆอย่างเช่นคณิตศาสตร์อย่างเงี้ย
ครับ
สมมติพื้นฐานมันไม่ได้อะแล้วพอไปเรียนชั้นที่มัน
มันก็ยากนะ
สูงขึ้นแล้วเนี่ยมันก็ยากแล้วพอเขา
อืม
โตพอเขาพบว่ามันยากเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นทัศนคติที่แง่ลบแล้วก็เป็นอาจจะต่อต้านวิชานั้นไปเลยอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเหมือนกันแล้วก็อยากจะ
ฮะ
ต้องถือโอกาสที่ในช่วงโควิดอย่างเงี้ย
ครับ
ให้ครูหรือว่าให้อาสาสมัครหรือว่าให้มีติวเตอร์เนี่ยที่จะคอยเช็คว่าความรู้ของเด็กเนี่ยเขาขาดหายไปยังไงแล้วก็
อืม
มีวิธีการฟื้นฟูยังไงเพื่อให้เมื่อ ถึงเทอมใหม่เนี่ยเด็กเขาจะสามารถที่จะรองรับความรู้ที่จะเข้ามาใหม่ได้โดยที่ไม่ได้ มีอุปสรรคหรือว่าไม่ได้กลายเป็นมีทัศนคติที่แง่ลบต่อวิชานั้นนะครับ
ครับเอาอย่างนี้ผู้ปกครองก็ต้องร่วมทำความเข้าใจด้วยเดี๋ยวเนี่ย
โอ้แน่นอนครับวันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆแล้ว
ใช่ไหมฮะ
ครูต้องทำงานร่วมกับผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะใน
ครับ
สถานการณ์ที่มันเป็นความอ่อนไหวอย่างเช่นตอนโควิดเพราะว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่า ผู้ปกครองหรือชุมชนเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับในช่วงที่เกิดที่เด็กเขาจะไม่ได้อยู่ในโรงเรียน
อืม
อันนี้เด็กเขาจะสามารถที่จะเรียนรู้ได้มากแค่ไหนเนี่ยอยู่ที่ผู้ปกครองแล้วก็หรือถ้าเกิดว่าไม่มีผู้ปกครองเนี่ยอยู่ที่การบริหารจัดการของชุมชนในเรื่องการศึกษานั้นๆเลยครับ
ครับ
เช่นบางชุมชนเนี่ยเขาก็อาจจะมีเรื่องของการเอาเด็กมานั่งเรียนในชุมชนก็มีนะครับก็เรียนในพื้นที่สาธารณะอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นอาสาสมัครไปซึ่งเขาก็สามารถที่จะคัดกรองได้ว่าคนที่มาสอนหรือคนที่อยู่ในเด็กเนี่ยก็คือเป็นเด็กที่ไม่ได้ไปอยู่นอกพื้นที่
ถ้าก็ช่วยกัน อืม ครับ
ไม่ได้ไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยเขาก็จะมีระบบที่ดูแลกันได้ในชุมชน
ครับ
ก็คืออยู่ที่การบริหารจัดการถ้าเกิดว่าชุมชนไหนสามารถทำได้ดีเนี่ยก็เด็กก็จะ ไม่ได้เสียหายในเรื่องของความรู้เท่าไหร่แต่ว่าถ้าชุมชนไหนอาจจะไม่ได้มีการบริหารจัดการเรื่องนี้เนี่ยเด็กในชุมชนไหนก็อาจจะได้รับผลกระทบจากการที่ต้องหยุดเรียนไปนะครับ
อืม ครับก็ต้องมานั่งไล่ทวนอีกทีหนึ่งทวนตำรับตำรากันอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วจะทันกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> ครับ
<laughs> แหมอันนี้เรื่องใหญ่นะฮะ
ใช่ นี้เราก็เลยต้องพยายามที่จะต้องสร้างแคมเปญอย่างเงี้ยเพื่อให้การศึกษาหรือครูหรือวงการ
อืม
การศึกษาเนี่ยได้มีความตระหนักในเรื่องนี้ครับเรื่องของความรู้ที่หายไปของเด็ก
ครับ ครับแล้วอย่างนี้เราจะขับเคลื่อนโครงการเรายังไงฮะเนี่ย
จริงๆก็ตอนนี้ก็ยังเป็นลักษณะของ อาจจะต้องทำงานร่วมกับทาง กระทรวงศึกษาธิการนะครับ ทางสพฐหรือว่าทางจริงๆแล้วอันหนึ่งที่เรา พยายามทำอยู่ครับก็คือการทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นอสมทางการศึกษา
อ๋อครับ
คืออาจจะเคยพูดถึงในก่อนหน้านี้นะก็คือพยายามสร้างอาสาสมัครในชุมชน แต่ว่าเขามีอสมทางสาธารณสุขใช่ไหมครับที่คอยไปดูตามบ้านคนไปดูสุขภาพไปเก็บข้อมูลพื้นฐานเนี่ยทางสาธารณสุขเนี่ยเราก็อยากจะให้มีอสมทางการศึกษาเหมือนกันที่คอยไปตรวจเยี่ยมบ้านเด็กดูว่าบ้านนี้
ครับใช่ครับ อืม
มีความจำเป็นมีความขาดแคลนอะไรในเรื่องการศึกษาลูกหลานเขาไปเรียนหนังสือไหมตกหล่นยังไงแล้วไปเรียนแล้วมีความรู้แค่ไหน สามารถที่จะอ่านออกเขียนได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะในหลายประเทศก็มีระบบนี้นะครับเช่นประเทศอินเดียเนี่ยเขาก็จะมี องค์กร NGO ชื่อว่าประถม ก็คือมีประมาณทำทั่วประเทศอินเดียประมาณ 50,000 หมู่บ้านนะก็คือมีอาสาสมัครในหมู่บ้านเนี่ยก็จะทำหน้าที่เหมือนอสมทางการศึกษาครับก็คือ
ครับ
ไปคอยวัดผลคอยดูว่าเด็กแต่ละคน ขาดแคลนอะไรในโรงเรียน มีความรู้แค่ไหนแล้วก็จนไปถึงขั้นที่ ไปติว เด็กในหมู่บ้านนั้นในเรื่องความรู้ในระดับพื้นฐานต่างๆเด็กคนไหนที่เขาเรียนไม่ทันเนี่ยก็จะมี
อืม
NGO ของประถมของอินเดียเนี่ยไปคอยติวในหมู่บ้านให้ในวิชาคณิตศาสตร์หรือว่าการอ่านในต่างๆเนี่ยครับก็มีระบบอย่างนี้อยู่ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราถือโอกาสว่าพอมีสถานการณ์โควิดเนี่ยแล้วเราสร้างระบบอสมทางการศึกษาขึ้นมาในที่สุดแม้ว่าโควิดจะหายไปแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดระบบนี้ยังคงอยู่
ครับ
ก็จะเป็นประโยชน์ในระยะยาวกับเรื่องของระดับการศึกษาเรื่องของ ความสามารถเด็กไทยการอ่านออกเขียนได้แล้วก็ความพร้อมในการศึกษาของเด็กไทยด้วยนะครับ
ครับ อืมครับมีโอกาสไหมฮะจะได้เห็น
ก็เป็นไปได้เหมือนกันจริงๆผมว่าหลายคนก็ให้ความสำคัญกับไอเดียนี้แต่ว่าก็อาจจะต้อง
เป็นไปได้
ดูว่าเวลาการทำจริงๆเนี่ยเป็นยังไงเพราะจริงๆในครั้งที่แล้วเนี่ยก็จะมีบางชุมชนที่ทำได้เหมือนกันแต่ว่าอันนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีงบประมาณหรือว่า
ครับ
การสนับสนุน เช่นมีเงินเดือนหรือว่ามีค่าตอบแทนอะไรให้แต่ว่าถ้าทั้งประเทศเนี่ยเราก็ยังไม่ได้มีระบบที่รองรับอันนี้เหมือนอสมทางสาธารณสุขเนี่ยเขาก็จะมีระบบที่อาจจะเป็นระบบผลตอบมีระบบเงินเดือนเล็กๆน้อยๆเนี่ยได้อยู่
อ๋อ ครับ
แต่ว่าทางการศึกษาเนี่ยคือยังไม่ได้มี การตั้งแบบเป็นทางการนะครับ
อืมครับกำลัง นึกถึง น้องๆที่เรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏในต่างจังหวัดเนี่ยอันนี้เขาจะใกล้กับชุมชนมากนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับอันนี้เราก็คิดเหมือนกันว่าจริงๆแล้ว คนกลุ่มหนึ่งที่น่าจะใกล้ชิดที่สุดก็คือ นักศึกษาในชุมชนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏหรือว่าแม้แต่คนที่กำลังเรียนในคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ที่จะเรียนไปเป็นครูอย่างเงี้ยคนกลุ่มนี้ก็น่าจะสามารถที่จะไปช่วยงานได้แล้วจริงๆทางกระทรวงอวเนี่ยเขาก็มีโครงการ
ครับ
จ้างงานบัณฑิต อันนี้เป็นบัณฑิตครับของมหาวิทยาลัยเนี่ยเพื่อลงไปช่วยในเกี่ยวกับ
ฮะ
อาชีพในชุมชนนะครับก็มีเหมือนกันซึ่งจริงถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเอาคนกลุ่มนี้เนี่ย มาช่วยงานในลักษณะของการเป็นอาสาสมัครทางการศึกษา ในชุมชนท้องถิ่นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะทำให้การศึกษาไทยเนี่ยพัฒนาได้นะครับโดยเฉพาะขั้นพื้นฐานแล้วจริงๆนะเราก็พบว่า
อืม
จากการสำรวจของธนาคารโลกเนี่ยครับเพราะว่าเด็กไทยเนี่ยมีระดับที่เรียกว่าเป็นความยากจนทางการศึกษาหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า learning poverty เนี่ยถึง 23% หมายความว่าเด็กอายุ10ขวบของไทยเนี่ยที่อ่านออกเขียนได้ไม่ค่อยคล่องนะครับมี
ครับ ครับ
23% ในขณะที่ประเทศอย่างสิงคโปร์หรือเวียดนามนะครับมีแค่ 2-3% แค่นั้นเอง
อืมห่างกันเยอะ
ซึ่งมันก็ต่างกันเยอะครับหรือว่าฟินแลนด์อะไรเงี้ยประมาณ
อืม
2-3% ไทยนี่ 23% ครับ
ครับอ่ะเอาละน่าสนใจเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับคุณธีรพัฒน์
ครับสวัสดีครับ คุณภูมิศรัณย์ทองเลี่ยมนาคนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์สถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับก็คุยกันตรงนี้ท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจตรงกันว่าคำว่าโรงเรียนชนะเนี่ยมันคืออะไรนะครับที่มาที่ไปแล้วก็จะมีส่วนช่วยในการที่จะเพิ่มสภาวะการเรียนรู้ของเด็กๆได้อย่างไรนะครับโควิดตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่แต่ก็เบาลงในหลายพื้นที่อย่างที่เราติดตามการแถลงของศบคอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับก็คงจะได้เห็นแล้วว่า จังหวัดไหนที่น่าจะดึงมาได้ก่อนบางจังหวัดนี่ยังไม่จำเป็นไม่ต้องปิดเทอมเลยซ้ำไปเขาก็เรียนของเขาปกตินะครับไปห้องเรียนปกติเพราะว่าเขาไม่มีผู้ติดเชื้อ นะครับยกตัวอย่างอย่างจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็หลายต่อหลายจังหวัดนะฮะที่มีรายชื่ออยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องทำยังไงให้ได้มาตรฐานอันนี้แหละโจทย์ใหญ่นะครับเอาละครับผมไปเฉลยคำถามครับวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับ มอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตของธนาคารเมื่อสั่ง Grab Food จะได้รับส่วนลด60 บาทนะครับคำถามคือสิทธิพิเศษที่ว่านี้เนี่ย จะมีไปจนถึงวันที่เท่าไหร่คำตอบคือวันที่31มีนาคม2564นะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาท่านฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ